สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง Sompit Channel เด้อค่ะ อันนี้ก็ สมพิศก็ถ่ายหม่องร้านอาหารที่ ร้านอาหารโรงแรมที่มานั่งตกปูตกปลานะคะพี่น้องนี่ หม่องนี้อยู่ข้างๆ เพิ่น ข้างๆ โรงแรมเพิ่นก็มีสวนหย่อมดอกไม้ค่ะ ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นกำลังเฮ็ดสะอาดแล้วบัดนี้ มันแดด ฝนบ่ทันได้ตก แห้งค่ะ ดอกไม้เพิ่นก็เลยแห้งว่าซั่นเพิ่นว่า เห็นเพิ่นพอดีเลยขอเพิ่นถ่ายค่ะ งามๆ ค่ะพี่น้อง เป็นสวนหย่อมค่ะ เห็นบ่ ดอกอีหยังบุพี่น้อง งามงาม เห็นบ่ <laughs> สวยจริงๆ เลยเนี่ย ไม่รู้ดอกอะไรค่ะ ขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อ สมพิศหั้นบ่ทันได้ศึกษาความรู้หลายปานนั้น สมพิศเพิ่งจะหัดเฮ็ด เห็นหยังก็ถ่ายสู่เบิ่งค่ะ กำลังศึกษาไปเรื่อยๆ ค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเบิ่ง อันนี้เกิดอยู่ต้นเดียวดอกเดียวค่ะพี่น้อง งามคัก ต้นเดียวดอกเดียวค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่อีกอันหนึ่งงามๆ พี่น้อง เบิ่งค่ะ โรงแรมนี่อยู่ริมทะเลเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ริมทะเล เนี่ยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ ชื่อโรงแรม นี่ค่ะ ชื่อโรงแรมค่ะพี่น้อง นี่ Hotel Oosterschelde Hotel Oosterschelde ว่าซั่นว่าชื่อเพิ่นเนาะ นี่ แล้วก็ Restaurant Vierhuis Restaurant Vierhuis Vierhuis ร้านอาหารเวียฮุยส์ค่ะ ก็เป็นโรงแรมร้านอาหารอยู่ริมทะเลเด้อค่ะพี่น้อง กลางเกาะ ก็มีผู้คนมาพักมาเที่ยวมาหยังซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็มีสวนดอกไม้หย่อมงามๆ ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง เห็นบ่ ก็งามๆ ค่ะ ก็มีดอกไม้ธรรมชาติบ้านเพิ่นน่ะเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ ค่ะพี่น้อง ก็มีรถมาเรื่อยๆ แน่ มอเตอร์ไซค์แน่ค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ สวนสวยบ่ค่ะ เบิ่ง สะอาดสะอ้าน บ่มีหญ้าจักต้น จั่งแม่นเพิ่นเฮ็ดดีคักค่ะ เสียอย่างเดียว เอาขยะมาไว้ใกล้ๆ นอกนั้นงามเบิดค่ะ สีม่วงก็เป็นคิ้วนี่เห็นบ่ เนาะค่ะเนาะ กะถ่ายให้เบิ่งสวยๆ ค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นบ่ เห็นบ่ มีแต่ดอกอ้อยต้อย หญ้าบ่มีจักต้น มันเพิ่นคักยังวะ เห็นบ่ ส่วนอยู่ทางเทิงเพิ่นก็มีอันแบบห้อยลงมาเด้อค่ะพี่น้อง ห้อยลงมาเป็นพุ่มเป็นพวงค่ะ พู้นน่ะ เป็นคิวเลยค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ ส่วนวิวของรอบๆ กะเพียค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นกังหันลมค่ะพี่น้องจ๋า เห็นแต่ปลาย ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสมพิวสิถ่ายอีกฝั่งหนึ่งให้เบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ